จะลองให้ดูอ่ะลองพร้อมปู่เลยอ่ะปู่อะ
อ่ะ
วิธี
ทำทำยังไงอ่ะบอกด้วยดิ
แค่ทาเหมือนครีมอ่ะแล้วเดี๋ยวมันแห้งปุ๊บอ่ะมันก็จะกลายเป็นมา
อ๋อ
พี่นนท์ทาเลย
ร์กก็ลอกออกมา ใส่นี้ด้วยใส่นี้ด้วย
เออเอออ่ะ
ฮะ คืออะไร
ใส่ให้กันหน่อยใส่ให้กันหน่อย
เอารัดผมไง
ไม่เอาเถิดอะไร
โอ้ นี่ของใคร
ใส่ใส่
ไว้ล็อกไว้ล็อกรัดไว้ด้วยนะ
อ่ะผมใช้ได้เหรอ
ของพี่พีรอบที่แล้วแหละ
เพื่อนรัดไปเลย
หรอ
อะไร
เพื่อนจะได้ดูน่ารัก
ดูทักทุลักทุเลไงไม่รู้
เออ อย่างนั้นแหละ
อ่าอย่างงี้อย่างงี้
อ่าโอเค หัวหัวเสียทรงเกาหลีหมด
อย่างงี้
เอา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 
แล้วก็
บีบบีบบีบ
แล้วก็เรา
มันไม่พอพี่มันต้องให้ทั่วนะ
ต้องให้ถ้วย
คือมันเป็นอย่างงี้มันเป็นเนื้ออย่างงี้นะเดือดๆอย่าง
พี่นนท์
โอ้ยทำไมมันเหนียวนะ
งี้ครับ ใช
เอาแล้วมันเป็นอ่ย่างนี้เหรอ
มันเป็นเนื้อม้าไงพี่นนท์
มันเป็นม้า
คืออย่างงี้ อานนท์ควรซื้อฝากภรรยา
พี่พี่ไหมพี่นนท์ได้ไหม แล้วพี่นนท์ก็ทำให้พี่พีได้ไหม
ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเริ่มเละแล้ว
ไม่ ไม่
มันดูแบวมากเลยอะผม
มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
อย่าเลยผมว่ามันอาจจะเกินไปหน่อย
ได้
แต่หูก็ตายอ่ะ
คนที่เหมาะกับการทำให้พี่นนท์สุดตัว
แตกละ
ตัว
เพื่อนใจเย็น
ตัว
ตัวมาทำให้พี่นนท์หน่อย
ที่มีเรื่องรบกวนก่อนกลับบ้าน
อ่าให้พี่เนี่ย
ท้าให้พี่นนท์ที
ไม่พี่นนท์เขาชอบแบบ แบบเนี้ยที่พี่พี่ชอบ
มันต้องให้พอดี
น้องตัวตาย
แม่
ไปแล้วอ่ะ
แม่แม่แจ๋วมาดู
จริงเหรอเอาแม่อยู่
สวัสดีครับคุณแม่
พี่นนท์
ไม่อยู่
ครับ
จริงปะเนี่ยแม่มา
ไม่จริง ผมไม่รู้
พี่นนท์มันมัน
อ่า
ผมไม่รู้ไอดีแม่ผม
ต้องเป็นแบบ
เราต้อง
ด้วยซ้ำเพราะว่า
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรได้มือ
เดี๋ยว
ไม่ได้มันต้องแบบเนี่ยมันต้องมาให้หนาอย่างนี้
นี่ตัวเดี๋ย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 ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะอันนี้มา
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เอ้าไหนบอกว่าเริ่มบำรุงหน้า
ไม่งั้นมันจะไม่ลอกออกมาเป็นแบบ
อ๋อโอเคเป็นแผ่นใช่ไหม่
ใช
ไม่มันดียังไงรู้ไหมมันดี
ตัว
อุ้ย
สำหรับคนที่แบบหน้า
ตัวทำให้พี่นนท์หน่อยดิ
ใหญ่ใช่ไหมแล้วเราอ่ะไม่สามารถใช้มาร์คที่เป็นกระดาษอ่ะคุมได้ครบทั้งหน้ามันน่าโมโหมากเราใช้มาร์คนี้ดีกว่า
มันเริ่มนี่แล้ว มันน่าโมโหไหม
แล้วมันลอกออกมามันดีเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูครึ่งหน้า แล้วอีกครึ่งหน้าเดี๋ยวดูนะผิวมันจะดูแบบ
อ่ะหรือว่า
เอาได้ได้เนี่ยเอาเอาของนี้
นี่อ่ะ
อันเนี้ยได้อันเดียวเอาได้
ใช่ใช่พี่นนท์เนี่ยปาดปาดอ่า
ตายแล้วแต่ละอย่าง โอเคโอเค
ให้มันเป็นแบบ
อ่ะ
อ่า เวลามันลอกมันจะได้ลอกเป็นแผ่น
โอเคโอเคโอเค
ชีวิต
ตัวเฮลมี
เขาดูทุลักทุเลมากเลยอ่ะ
ทุกวันนี้ทาครีมก็คือบีบแบบ
ตัวมาหน้ามามาหน้ากล้องสิ
พี่นนท์นั่งพี่นนท์นั่ง
โอเคโอเคโอเค
ตัวเป็น makeup มือหนึ่งเลยนะ
ไม่เอามือหนึ่งด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่มีเสือตัวเป็น makeup เป็นพ่อครัว
แย่ละ
และเป็นช่างผม
ตัวรวมรวมหลายอาชีพ
และเป็น สามีพี่จุ๋มด้วย
อืม
อืม
แต่มันดีจริงคือเป็นคนชอบแบบชอบใช้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องกี่นาทีครับกี่นาที
มาปุ๊บนอน
แป้งอันนั้นอะเลิศเลิศจริงค่ะ
พอแล้ว
พับผมเด้งไง
แป้งพับผมเด้งอะ
มันจะกินหอมๆหน่อยอุ้ย หน้าฉ่ำมากเลยโอ้ยเขามาข้างเดียวอ่ะ
ก็จะให้ดูกันตอน
นะให้ดูให้ความแตกต่าง
แล้วหน้ามาข้างนี้เป็นไรอ่ะ เออพี่ติด
ไม่รู้มา
เอาติดนกติดผมไปแล้ว
ทั้งหัวแล้ว โอ้พี่
อ่ะ
ได้ไป
แวะก็ได้
พี่พีคะ
แวะ
หนูจะบอกว่า
มา แบรนด์นี้ต้องรักผมมากๆแล้วล่ะมามา